สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการแก้ไขข้อมูลมิเตอร์ในระบบ gis นะครับ ขั้นตอนแรกก็ต้องไปเอาข้อมูล Backlog ของมิเตอร์นะครับ ไม่ชัด ครับ ข้อมูล Backlog ของกวช.1 นะครับ ก็อยู่ไปที่ FTP นะครับ ก็ตามนี้นะครับ 172.20.252.137 ครับ ก็จะเข้ามาที่โฟลเดอร์รวมนะครับ ก็จะมาดูข้อมูลที่ Backlog ครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะเห็นว่าแบ่งเป็นข้อมูล Backlog เป็นแต่ละเดือนนะครับ อันนี้ข้อมูลเดือนล่าสุดก็คือเดือน 10 ปี 2559 ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็มาดู Index File นะครับ
ค่ะผู้ที่สายหยุด
Index File นะครับ อย่างสมมุติว่าการไฟฟ้าเราอยู่ที่ไหนก็คือต้องดูว่าจะไฟล์ชื่ออะไรนะครับ mta01-07.xls นะครับ คราวนี้ของบ้านไผ่ที่ผมทำอยู่เป็นตัวอย่างนะครับ ของบ้านไผ่ก็อยู่ที่ 12 นะครับ ลำดับที่ 12 นะครับ mat08-15.xls นะครับ 08-15.xls อันนี้ก็ไปดูไฟล์นะครับ mt 11 ถึง 15 นะครับ mt 11 ก็คือลำดับที่ 11 ถึง 15 มันจะมีลำดับที่ 1 ถึง 5 ลำดับที่ 6 ถึง 10 แล้วก็ 11 ถึง 15 เราก็มาดูตรงนี้ เรามันคลิกเข้าไปนะครับ รอนานนิดนึงก็จะได้ Excel มากดตกลงนะครับ ก็จะเปิดไฟล์ Excel ครับ คลิกตรงเปิดการแก้ไขนะครับ
ของจอร์จแฟร์ราชการ
เปิดใช้การแก้ไข ก็จะรอโหลดสักพักนึง
ราชบุรีโทรหา
ครับ คราวนี้มันก็จะมีอยู่หลายๆการไฟฟ้านะครับ เราก็มาใส่เปิดใช้งานเนื้อหาตัวนี้ มาคลิกเลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกตัวกรอง ก็จะเกิดตัวกรองตรงนี้ แล้วก็มาเลือก อ๋อเดี๋ยวครับ ขออภัยลืมไป ทีนี้เรามาดูตรง backlog ตัวนี้ก่อน backlog ตามการไฟฟ้าข้อมูลตรงนี้ ในไฟล์ Excel เขาจะสรุปไว้ให้ ก็จะมีชื่อของการไฟฟ้าอยู่ด้วยนะครับ มีครบอย่างของนี้ของบ้านไผ่นะครับ มี502 เครื่อง ชนบท 666 เครื่องนะครับ สมมุติเราจะปรับปรุงข้อมูลของบ้านไผ่เราก็มาดูของบ้านไผ่นะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ตัวเลข ปึ๊บ ก็จะได้ รายชื่อ backlog ทั้งหมดมานะครับ 502 ราย เรียงลำดับหมายเลขสายไว้ให้ด้วยจากมากไปหาน้อยนะครับ
15
แต่ถ้าเราต้องการจะเรียงจากน้อยไปหามากก็เรียงใหม่กดเรียงใหม่นะครับ
เราต้องการไหม
จากกถึงหอมันก็จะเรียงลำดับให้ใหม่นะครับ โดยมีหมายเลข PA อยู่ข้างหน้า นะครับ แล้วก็มีอันนี้หมายเลขสายแล้วก็ลำดับการจดหน่วย นะครับ ไม่มีชื่อให้เหมือนทุกๆครั้งนะครับสำหรับครั้งนี้ เรากดเซฟ บันทึกไฟล์นี้ไว้ ที่เรา หาได้นะครับ เพื่อจะไปเปิดทำอีกทีหนึ่ง หลังจากบันทึกมาแล้วของผมก็จะมาอยู่ที่ ตัวนี้โฟลเดอร์ gis นะครับ ก็จะเป็น backlog บ้านไผ่นะครับ ตัวนี้เมื่อกี้เซฟชื่อเป็นตัวนี้ backlog บ้านไผ่ก็ดับเบิลคลิกไป เดี๋ยวโหลดแป๊บนึงนะครับ
น่าสวัสดีค่ะ
ไอ้
ก็
ตัดหมดตัวยัง
มาดูตัวนี้นะครับ เราดับเบิลคลิกที่ตัวเลขนะครับ
โอ้
มันก็จะออกมาเป็นตัวนี้นะครับ
ยังเลยค่ะ เพิ่ง ได้ทำเมื่อวาน
เปิด
เมื่อวานก็ใส่ของบ้านไผ่ก่อนเลย
หมายเลข นะครับ
ทำไมไม่ดูแล
อันนี้ลำดับจากน้อยไปหามากนะครับ
วันนี้ต่อ ตอนเย็น
ดูแลแต่เฉพาะเปยน้อย
อะไร
ไม่น้อยยังไม่แตะเลยค่ะ
สมมุติว่า
เรายังไม่ได้แตะเลย
ตอนนี้เราจะเริ่มปรับปรุงข้อมูลนะครับได้ไฟล์มาเรียบร้อย
ทำบ้านไผ่
จะเริ่มปรับปรุงข้อมูลใน backlog นะครับ
ร้อนแต่จะได้รายงานมิเตอร์นอกเขตในเขต
ก็ต้องมีตัวโปรแกรมที่ใช้งานช่วยเพิ่มอีก ก
อันนี้ของชนบทเหรอคะ
็
อ๋อ
ใช่นะ
ตอนเย็นคงได้ทำอะค่ะ
ครับ
ใช่นะ
ค่ะ
เข้าไปที่ข้อมูลของ eForm นะครับ คือต้องใช้ข้อมูลจาก eForm ช่วยด้วยนะครับ
ใช่ เจ็บ
eForm ก็พิมพ์ที่อยู่ตาม
แล้วภาพ
ค่ะ
ลิงก์นี้นะครับ
เอาไปตาม
https นะครับ
เรื่องหลังหมอลำก่อน
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
colon backspace นะครับ web.pea.co.th site นะครับ pdc backslash pdc ตรงนี้ไม่ต้องก็ได้ครับเลย ตรงนี้ไม่ต้องพิมพ์เฉพาะถึงแค่ pdc ก็พอหรือจะพิมพ์หมดก็ได้นะครับ แล้วก็จะให้ใส่รหัสผ่าน password นะครับ รหัสผ่านก็เป็นเลขประจำตัวของท่านนะครับ แล้วก็รหัสผ่านก็วันเดือนปีเกิด นะครับ ชื่อบัญชีผู้ใช้นะครับ หมายเลขประจำตัวของท่าน แล้วก็รหัสผ่านก็วันเดือนปีเกิดนะครับ
เราก็ต้องไปเปลี่ยน
กดล็อกอินเข้าไป ถ้าบางคนเข้าไม่ได้นะครับ ก็ต้องติดต่อห้องแลนให้ห้องแลนเป็นคนสร้างรหัสให้นะครับ ก็จะมาทีนี้ก็จะมาดู ตรวจสอบพิกัดการจดหน่วยนะครับ ข้อ 5.4 เมนูข้อ 5.4 คลิกไปปึ๊บ เลือกเดือนที่เคยจดหน่วยมาแล้วนะครับ อันนี้เดือน 10 เดือน 10 ก็ถือว่า อาจจะเดินถอยหลังไปสักเดือนหนึ่ง เป็นเดือน 9 ก็ได้ครับ เดือน 9 นะครับ เลือกการจดหน่วยก็เลือก A1 นะครับ โอ portion ไม่ต้องเลือกครับ portion portion ไม่ต้องเลือกนะครับ ใส่สายไปเลยนะครับ ใส่สายไปเลย สายก็ สายอย่างของบ้านไผ่ก็เป็น DBPI เป็นชื่อย่อของการไฟฟ้าท่านนะครับ DPI 0015 สมมุติเราจะทำสาย 0015 ก็กดเรียกดูข้อมูลปึ๊บ นะครับ ข้อมูลก็จะออกมานะครับ ทุกลายเลยนะครับ ทุกลาย แต่ว่าก็จะมีพิกัดมาให้ด้วยในระบบ GIS ที่จะเอาไปใช้ในระบบ GIS นะครับ ก็จะมีพิกัดตัวนี้มาให้ เพราะฉะนั้นเราไปดูเมื่อกี้ของเราสาย 015 ที่เราจะทำนะครับ สาย 015 ตัวนี้ สมมุติมิเตอร์ไฟพิเศษ 770003 ไปดูใน eForm นะครับ ดูใน eForm คือ 777003 นายธรรมทัศน์นี่ครับ ไฟชั่วคราว ก็จะมีพิกัดให้นะครับ ตัวนี้ เมื่อเปิดตัวนี้เป็นนะครับ ตอนนี้ใช้ 2 โปรแกรม Excel 1 แล้วก็ eForm 1 นะ ต่อไปก็เปิดโปรแกรมปรับปรุงข้อมูลของ GIS มาครับ กับโปรแกรม GIS โปรแกรม GIS
เขามีแต่เขาไป ว่าเรื่องเนี่ย เอาของธรรมรักษ์เขาไป
ครับโปรแกรม gis นะครับเข้าตรงนี้นะครับ gsne1.pea.co.th pw เว็บไซต์นะครับ
อ่า เอา
ก็กดตรงไซติกนะครับปกติ
ว่า ของไหน แยกกัน
ตุ๊กเด็ก เดียวหา
ตรงนี้ก็กด รหัสที่เคยสร้างให้ท่านนะครับก็รหัสประจำตัว แล้วก็ข้างล่างก็อาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดหรือใครใส่รหัสประจำตัวก็ใส่รหัสประจำตัว ที่เคยสร้างกันไว้นะครับกด PA Login
เออไหนเล่าไหนเล่าฟัง
อ่าโอเค อ่า
แล้วกด Permit Use นะครับ ครับก็จะขึ้นช่องมาให้ใส่ username กับ password อีกครั้งก็ใส่ไป 471861 อันนี้รหัสประจำตัวผมนะครับ password ผมก็ 471861 อีกทีหนึ่ง ใครจะใส่เป็นวันเดือนปีเกิดที่ตั้งไว้ที่แรกนะครับหรือว่าเป็นรหัสประจำตัวก็ได้ ก็เข้าระบบ
พี่ตุ๊กพี่ตุ๊กจะไปตรวจร่างกายวันไหน
ตรวจร่างกาย
เอาอ่ะ
เอาเหรอ
GS Data Maintenance นะครับ ปึ๊บมันก็จะมา
เอาไม่ไปตรวจปีหน้าเหรอ
ก็ไปตรวจปีหน้าแหละ
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
แจ้งไปตอนนี้นะ ค่อยแจ้งก่อน
หญิงเขียนอะไรเนี่ย ไอ
เขียนว่าใครจะไปวันไหนไง
มกรา59
ครับ
ใช่
ก็
เอาเหรอ
คราวนี้เราก็
ของคุณ
มา เปิด
ไม่ต้องลงก็ได้เขียนอันนั้นเลย
กระดาษนะครับเปิดเครื่องมือออกมาให้หมดก่อนนะครับครั้งแรก
เออเดี๋ยวนี้จะเขียนเขียนแบบ
เปิดเครื่องมือออกมาให้หมดก่อนนะครับส่วนวิธีการเปิดเครื่องมือน่ะ ทุกท่านก็ไปหาดูแล้วตอนนี้มันข้ามมาของผมมันมีเครื่องมือครบแล้ว นะครับก็ต้องเปิด ช่อง Attribute Editor นะครับ Attribute Editor นี่ ลองปิดไปก่อนก็ได้ ช่อง Attribute Editor นี้ต้องเปิดไว้ด้วย วิธีการเปิดก็ นี่ครับพอคลิกตรงนี้ Attribute Editor ปุ่มเล็กๆปุ๊บ มันก็จะออกมา เราก็ไปฝังไว้นี่ก็ได้ ฝังไว้เหมือนเดิม นี่นะครับ เรื่องเครื่องไม้เครื่องมือก็ไม่ได้สอนใช้อีกแล้วนะครับมีตัวนี้เปิดกระดาษนะครับ เริ่มเปิดกระดาษก็ Open ที่มันจะเหมือน ตัว วงกลมแบ่งเป็น4ซีก ก็เปิดออกมาแล้วก็มาเปิด My Session นะครับ คลิกตรง My Session แล้วมันจะขึ้นว่า Create Session นะครับ
เฉพาะ
เราก็คลิกสีเขียว
หลักบริหาร
สีเขียว
ยิงตัวพี่
เอาอีหลีเหลว
ก็ Session เราก็จะขึ้นมา อันนี้773
ไม่ได้ตรวจ ตรวจ
มี2 อัน
หญิงก็ตั๋วพี่อีกแล้ว
เอาอีหลี
ก็คลิกที่1อันนะครับ เลือกสัก1อัน เปลี่ยนชื่อนะครับ เขียนชื่อไปด้วยว่าอะไร เปลี่ยนชื่อก็กด Shift Alternate Shift พร้อมกัน นะครับ มันจะพิมพ์ภาษา มันจะเปลี่ยนภาษานะครับ คราวนี้เราก็พิมพ์ไป ผมต. จุดกฟอจุดบพ จุดนะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อว่าฝมตกฟอบพนะครับ ก็กด apply นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้
23
นะครับ เราก็คลิก ให้ action มันไว้ แล้วก็มันจะขึ้นว่า open edit session เราก็ คลิก ลูกศรสีเขียวนะครับ จุดนี้ไอตัวเครื่องมือที่ท่านเปิดมาหมดแล้วนะครับ มันก็จะมี เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ เครื่องมือตัวนี้ออกมาเห็นชัดๆครับ ที่ใช้บ่อยๆนะครับ เครื่องมือขยายนะครับ ตัวนี้ แล้วเครื่องมือย่อส่วนตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องมือแพนนะครับ ทีนี้ เครื่องมือที่เราใช้บ่อยก็คือเครื่องมือหาพิกัด XY นะครับ เพราะเมื่อกี้เราได้ค่าของ GPS มาแล้วนะครับ คราวนี้เรามาใส่ XY ปุ๊บนี่เราคลิกตรงนี้ มันก็จะให้ใส่ค่า latitude longitude ค่า latitude longitude เราก็สมมติของมิเตอร์เครื่องนี้นะครับ
ไป เทศบาล
ของมิเตอร์หมายเลข 570138 นี่ เราไปดูใน e-form นะครับ ดูใน e-form
ยัง
นี่นะครับ 570
หน่วยงานเขาต้องชำระ
1389894 ครับ คราวนี้เราก๊อปอันนี้มานะครับ
อุจจาระด้วย
ก๊อปเอา ตัวนี้มา
ท้องผูกหรือเปล่า
ไปชั่วคราวปึ๊บ
ไม่ใช่แล้ว
คัดลอกนะครับเอานี้ไปวางนะครับ
ร้าน ญาติบอกลำไส้
เอา 102 ไปวางลองติจูดนะครับ แล้วก็ลัติจูด ต่อไปเอาลัติจูดไปวาง นะครับ มาคัดลอกลัติจูด ครับ ลัติจูดวางแล้วก็กดค้นหา ครับ มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราซูมนิดนึง ครับ action ปุ๊บเนี่ยครับ มันอยู่ตรงนี้เราก็ mark จุดไว้นะครับ mark จุดตรงนี้ไว้ก่อน มันดำๆตรงนี้ คราวนี้ไปเอาหมายเลข PA มานะครับ หมายเลข PA ก็คัดลอกหมายเลข PA ตรงนี้มาจากใน Excel นะครับ แล้วก็มาสร้างมิเตอร์นะครับ สร้างมิเตอร์ก็คลิกที่ แถบ LV นะครับ มันจะมี ข้อมูลมิเตอร์แรงต่ำตัวนี้
หายไปไหน
ก็คลิกสร้างตัวนี้มา ใส่หมายเลขมิเตอร์ลงไป กดโหลดข้อมูล นะครับ ก็จะมีข้อมูลขึ้นมาครบหมดเลยนะครับ 1 เฟสนะครับ ระบุว่าเฟสไหน อันนี้เอา B แล้วกันครับ ชื่อเรียบร้อย กดตกลง นะครับ ก็จะขึ้นมาให้วางมิเตอร์นะครับ วางก็ การวางมิเตอร์ลงไปในระบบ GIS ก็วางที่สายสีเขียวนะครับ คลิกที่สายสีเขียว หน้าเสา1ครั้ง แล้วก็มาคลิกข้างเสา1ครั้ง แล้วก็คลิกออกมา ถ้าอยากให้หัวตัว M มาทางนี้ก็คลิกมาทางนี้ อยากให้หัวตัว M มาทางนี้ก็คลิกทางนี้ อันนี้ผมเอาหัวตัว M มาตรงนี้นะครับ เอามาขนานกับเสา คลิกปุ๊บ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง
มันพี่กี้เขียนแล้ว
เนาะสร้างไง เซ็นสร้าง
เซ็นทราบเลย โอเค
โอ้นาน เครื่องแรกนะครับ อาจจะนานนิดนึง เครื่องต่อไปไม่นานขนาดนี้ อ๋อเฟสการติดตั้งไม่ถูกต้อง อ๋ออาจจะระบุเฟสผิดนะครับ ปุ๊บเดี๋ยวลองแก้เฟสดูครับเพราะว่าสายไฟเส้นนี้อาจจะไม่ใช่เฟส B นะครับ อ๋อลืมแก้เฟส เฟสที่ถูกต้องเดี๋ยวสร้างใหม่นะครับ สร้างหมายเลขมิเตอร์ใหม่ เฟสใหม่นะครับโหลดข้อมูล เอาลองเป็นเฟส A นะครับเปลี่ยนเป็นเฟส A นะครับ กดตกลง แล้วมันก็จะให้วางเหมือนเดิมครับ ก็ปรากฏ ว่าวางได้นะครับ ก็จะโอเคครับข้อมูลมิเตอร์เราก็วางเสร็จเรียบร้อยถึงเครื่องนะครับ เท่านี้ก็จบก็กด save ก็ได้หรือไม่ save ก็ได้ถ้าไม่ save ก็หาย ถ้าสมมุติเครื่องดับ ต่อไปเครื่องที่2นะครับลองทำเป็นเครื่องที่2สาย015หมายเลข125613ก็ไปดูใน e-form อีกนะครับ1256 5613นะครับ PA นี้นายพนมเทียนจงจอหอนะครับ เราก็คัดลอกอันนี้อีกเหมือนเดิมนะครับ คัดลอกแล้วก็ไป วางเหมือนเดิมนะครับ ไปวาง แล้วก็ไปคัดลอกอีกส่วนหนึ่งมา แล้วก็ไปวาง latitude ไปวาง กด มือนะครับปึ๊บ กดมาซูมออก ก็ แสดงว่ามีการขยายเขตเข้ามาในซอยนี้นะครับ แต่ว่าสายสีเขียวเนี่ยมันยังมาไม่ถึงนะครับ ก็อันนี้ก็ต้อง ที่จริงถ้ามีก็ผูกได้เลย แต่ว่าปรากฏว่ามันมาสายสีเขียวมาไม่ถึงก็ เดี๋ยวต้อง สร้าง ก็ต้องสร้างเสา นะครับ เสาไฟฟ้านะครับ เสาไฟฟ้าก็ send to target นะครับ สายไฟฟ้าก็ send to target ไว้นะครับ ทีนี้ไปที่ target นะครับ เราจะได้เขียนได้ target เราจะเอาเสาไฟฟ้านะครับ เราก็ ปึ๊บ เอา กดผิดนะครับ ไปซ้ำที่เดิม ต้องจุดตรงนี้นะครับ ก็จะมี เสาขึ้นมาหนึ่งต้นจะหนึ่งต้นหรือสองต้นก็ไม่รู้นะครับ เราก็ทำ ไว้ชั่วคราวก่อน เดี๋ยวรอส่วนเกี่ยวข้องเข้ามาแก้ไขอีกที อันนี้ก็เป็น เสาไฟฟ้าเสร็จแล้วก็ไป target ของสายไฟฟ้านะครับ สายไฟฟ้าก็ จุดนี้นะครับ ไปเชื่อมกับ เส้นนี้ โอเคนะครับ ก็ได้ตรงนี้ คราวนี้เราก็มาสร้าง มิเตอร์ใหม่นะครับ คัดลอก PA มิเตอร์ นะครับ จากตาราง Excel ตัวนี้นะ คัดลอกมา ก็สร้างมิเตอร์อีกนะครับ สร้างมิเตอร์ไปที่ LV นะครับ สร้างมิเตอร์ ข้อมูลมิเตอร์แรงต่ำ แล้วก็วางลงไป กดโหลดข้อมูล มันจะเขียนว่าไม่พบมิเตอร์ที่ระบุ อ๋อ อันนี้มันอาจจะ ยังไม่มีในระบบ CIS นะครับ แต่ เราก็ระบุเฟสเป็น AN กดตกลง ไม่พบก็ไม่เป็นไรครับ โอเคไปก่อน มัน PA มันถูกต้องอยู่ คราวนี้ก็มาจิ้มที่สายสีเขียว1ทีนะครับ แล้วก็ไปข้างเสา1ที แล้วก็ข้างบน1ที ปุ๊บเนี่ยมิเตอร์ก็จะออกมาครับ ก็เสร็จนะครับ เครื่องที่2 อันนี้ก็เซฟนะครับ พอถ้าเราทำไปได้สักประมาณ 20-30 เครื่องนะครับ เยอะแล้วจะอัปโหลดข้อมูลนะครับ อัพขึ้นไปในระบบนะครับ ก็ปิดตัวนี้ก่อน เซฟไปแล้วก็ปิด นะครับ ปิดซะก่อนนะครับ ต้องปิดก่อนถึงจะอัพข้อมูลขึ้นไปได้ เสร็จแล้วก็มาคลิกตรงที่เปิด Open Session Manager นี้เปิด อันนี้เหมือนเดิม คลิกที่เครื่องหมายบวกนะครับ ไปดู Session ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ 109759 เรา Action ตรงนี้เสร็จนะครับ มาคลิกเลือกตรงนี้ Drop down นะครับ เป็น Batch Post เพื่ออัปโหลดไปขึ้นในระบบนะครับ ก็กดเพิ่มไปเลย อันนี้ในกรณีที่ท่านทำเยอะแล้วนะครับ หลายเครื่องแล้ว ระบบก็จะขึ้นว่า session pending post นะครับ ก็คือโพสจะโพสขึ้นไปในระบบ ก็โอเค นี่จบ ถ้าโพสไปแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขได้แล้วเนาะ นอกจากไปแก้ไขงานใหม่แล้วก็ นะครับ
เราก็เอาไป
ส่วนตัวนี้ เราก็มาเปิดไฟล์ใหม่ทำใหม่นะครับ ก็จบแค่นี้ครับ วิธีการปรับปรุงข้อมูลในระบบ gis